คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนมิถุนายน 2566 ของคนที่เกิดในวันเสาร์มาดูกันว่าชาววันเสาร์นะ มิถุนายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอเนาะคลิกลิงก์ไลน์ Official ก็ดีแฟนเพจก็ดี inbox มาได้ทุกช่องทางเลยมาจองคิวก่อนนะอ่ะโอเคค่ะขอดูพลังงานหน่อยคนเกิดวันเสาร์มิถุนายน 2566 เป็นอย่างไร ว้าวใบแรกมาก็ต้องบอกเลยชีวิตกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นแล้วหากคุณต้องการความสำเร็จมิถุนายนนี้ต้องบอกแล้วใกล้แล้วนะความสำเร็จของคุณใกล้แล้วในเรื่องของสุขภาพระวังปวดหัวปวดศีรษะเวียนหัวเวียนศีรษะระวังเรื่องของข้อไม้ข้อมือนะหรือว่าข้อเท้าข้อขาข้อเข่าข้อเท้านะรวมไปถึงระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไปอาจจะมีเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานเหมือนมีเรื่องคิดเยอะคิดหนักคิดมากนิดนึงนะจริงๆแล้วต้องบอกว่า อย่าเสียเวลากับความเครียดนะอย่าเสียเวลากับความทุกข์ให้หาโอกาสนะเอาเวลาที่เครียดและทุกข์มานั่งหาวิธีดีกว่านะคะในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินจริงๆคุณเก่งและมีความสามารถอย่างที่บอกไปนะคุณกำลังจะเข้าสู่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะคุณจัดการได้เชื่อมั่นในตัวเองเนาะต่อมาเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างค่อนข้างที่จะยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักนิดหนึ่งนะ ขึ้นค่อนข้างที่จะนึกถึงตัวเองเป็นหลักนิดหนึ่งรวมไปถึงบางครั้งบางทีเขาอาจจะ มองเห็นคุณเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วก็ อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยปล่อยไปเราจะได้ไม่ทุกข์จนเกินไปเนาะต่อมาค่ะเรื่องของ บ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานค่อนข้างมั่นคงนะคุณมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินที่คุณสามารถก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยตัวเองและมีโอกาสที่จะมั่นคงด้วยนะ มีโอกาสที่จะมั่นคงด้วยช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาของการประคับประคองนะสร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเองให้มีความมั่นคงนะซึ่งคุณทำได้อย่างที่บอกไป ต่อมาค่ะลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักดูจากพลังงานต้องบอกว่าลูกหลานบริวารลูกน้อง อยู่ อยู่ในโอวาทนะคือ เขามองคุณเป็นที่พึ่งคุณเป็นที่พึ่งหลักนะหรือเป็นไปได้ว่าคุณต้องแบกรับดูแลคนหลายๆคนดูแลลูกหลานบริวารลูกน้องเยอะนะคะ ก็อาจจะต้องดูแลโดยเฉพาะในเรื่องของเรื่องของการเงินเนาะมีการคิดเยอะคิดหนักคิดมากเรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกันแต่ต้องบอกว่าคุณบริหารจัดการดีๆอ่ะทำได้ผ่านพ้นไปได้นะและอย่าแบกทุกอย่างไว้บางครั้งบางที มันต้องช่วยๆกันนะดูจากพลังงานตรงนี้คุณแบกรับทุกอย่างนะคะพยายาม เอาเท่าที่ตัวเองไหวและทำให้ดีที่สุดและเชื่อมั่นในตัวเองทุกอย่าง บนโลกใบนี้มันไม่ จีรังยั่งยืนมันไม่ได้อยู่ตลอดเวลานะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะเดี๋ยวอะไรที่เป็นความทุกข์อะไรที่มันรู้สึกติดขัดเดี๋ยวมันก็จะจบสิ้นไปได้อยู่แล้วนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นนะ ต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคคืออะไรปัญหาอุปสรรคคือคุณ เป็นไปได้ว่าคุณแบกรับอย่างที่บอกไปแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างของครอบครัวของหลักของฐานของคนในครอบครัวนะมันทำให้ เกิดความรู้สึกว่าต้องดูแลทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้คุณเครียด เพลาๆลงบ้างนะทำใจให้สบายคุณทำดีที่สุดแล้วแล้วคุณมีความสามารถมากพอที่คุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อยู่แล้วเชื่อมั่นในตัวเองเนาะ ต่อมาความรักเจาะลึกหน่อยความรักถ้าโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนให้ความสนใจคุณนะ ยิ่งคุณรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีมีพลังงานบวกๆยิ่งมีโอกาสที่จะมีคนมาสนใจส่วนถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจนนะช่วงเวลานี้ยิ่งคุณรักตัวเองมากขนาดไหนยิ่งคุณมีพลังงานบวกขนาดไหนเขายิ่งมีโอกาสที่จะ ให้ความสนใจคุณเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองได้นะก็จะทำให้ผลักไสใครๆก็ไม่อยากเข้าหาคุณเนาะส่วนถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้เติมความหวานให้กันนิดนึงจะดีเพราะว่าต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินกันเยอะไปหน่อยนะต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะชีวิตมีความท้าทายเยอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของความประมาทถ้าคุณไม่ประมาทโอเครวมไปถึงเรื่องของสุขภาพด้วยบางทีหักโหมหรือ มุ่งมั่นมากเกินไปลืมดูแลสุขภาพของตัวเองส่งผลต่อสุขภาพด้วยนะคะ ต่อมาความสำเร็จเป็นอย่างไรนะอย่างที่บอกไปคุณกำลังจะออกจากจุดเก่าๆเดิมๆแล้วไปสู่จุดใหม่ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่เป็นไปดังใจอะไรที่มันไม่โอเคอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอย่าไปยึดติดมันนะชีวิตจะนำพาเราไปสู่จุดที่ดีกว่าเสมอนะคะต่อมาเรื่องของ การงานดูจากพลังงานค่อนข้างดีมีโอกาสมีประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองหรือว่าสร้างเงินสร้างทองได้ จากงานของคุณนี่แหละเพราะฉะนั้นลงมือทำให้เต็มที่แล้วก็ การเงินจะมีมากขึ้นแน่นอนรวมไปถึงมีโอกาสที่จะมีคน มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอาจจะหยิบยื่นโอกาสดีๆทำให้คุณมีโอกาสทางการงานและการเงินทำให้คุณมีโอกาสทางการเงินเพิ่มพูนตามไปด้วยจากงานได้ด้วยนะต่อมาค่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะอาจจะมาแบบเล็กๆน้อยๆมาให้พอชื่นใจยิ่งคุณอยู่ในสายบุญสายกุศลไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วนะคะสร้างบุญสร้างกุศลมามากอยู่แล้วต้องบอกว่าบุญกุศลนี้อาจจะทำให้คุณมีโชคมีลาภนะอาจจะไม่ได้ในรูปแบบของการเสี่ยงโชคอย่างเดียวอาจจะเป็นการที่มีคนมาให้โอกาสดีๆมีคนมาให้งานทำ มีคนมาให้โอกาสทางการเงินก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายอะไรที่ต้องระมัดระวังอีกระวังคำพูดและการสื่อสารช่วงเวลานี้ในเดือนมิถุนายน 2566 นะพูดดีคิดดีทำดีทุกอย่างง่ายหมดแต่ถ้าเกิดพูดไม่ดีสื่อสารไม่ดีเกิดการทะเลาะเบาะแว้งอะไรที่ง่ายก็ยาก นะอะไรที่ยากยิ่งยากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้เดี๋ยวดีเองและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะคนที่เกิดในวันเสาร์ในเดือนมิถุนายน 2566 เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย